สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง RICH ALONE วันนี้ผมจะมาพูดถึงประเด็นหนึ่งนะครับที่น่าสนใจมากๆ นั่นก็คือการฝึกคิดช้าและคิดเร็ว ซึ่งการฝึกคิดช้าและคิดเร็วเนี่ยจริงๆแล้วเราใช้ระบบสองความคิดเนี่ยในการดำเนินชีวิตประจำวันในทุกๆวันนะครับ แต่คนเราเนี่ยบางครั้งคือไม่ได้ตระหนักว่าไอ้การคิดช้ากับไอ้การคิดเร็วเนี่ยมันแตกต่างกันยังไง วันนี้ผมจะมาเล่าให้ฟังครับ การคิดช้าเนี่ยมันเป็นอะไรที่จะทำให้เราเนี่ยใช้พลังงานมากขึ้น เราจะมีการไต่ตองมีการประมวลผลที่มากยิ่งขึ้น ซึ่งการคิดเร็วก็ตรงข้ามกับ การคิดช้านั่นแหละครับ นั่นก็คือเราสามารถคิดได้รวดเร็ว คิดทันที ตัดสินใจทันที ซึ่งสองรูปแบบนี้เราก็จะใช้งานแตกต่างกันไป ในหลายๆ ครั้งบางเรื่องที่เราต้องคิดให้ช้า คิดให้รอบคอบ คิดให้ละเอียด บางทีเราก็ดันกลายเป็นคนที่คิดเร็วซะอย่างนั้น เช่น เวลาเราจะตัดสินใจซื้อของใหญ่ๆ ไม่ว่าจะเป็นรถ บ้าน โทรศัพท์มือถือ สินค้าฟุ่มเฟือย กระเป๋าราคาแพงๆ หรืออาหารบางมื้ออะไรบางอย่าง หรืออะไรก็ตามที่เราถูกกระตุ้นด้วยการขายหรือจิตวิทยาการขาย บางครั้งเราก็คิดไม่ทัน เราก็กลายเป็นคนที่คิดเร็ว ตัดสินใจด้วยอารมณ์ สุดท้ายแล้วเราก็เสียเงินไปโดยไม่รู้ตัวครับ แต่บางครั้งในบางจุดที่เราควรที่จะคิดเร็ว เรากลับดันคิดช้าซะอย่างนั้น เช่น บางครั้งเนี่ยเราต้องไปออกกำลังกายตามยิม เราต้องไปออกกำลังกายที่ฟิตเนส แต่บางครั้งเนี่ยเราติดขี้เกียจ เราติดหาเหตุผลให้กับตัวเอง เราก็จะพยายามให้เหตุผลให้มากที่สุด คิดช้าให้นานที่สุด จึงทำให้อะไรก็ตามที่มันสำคัญกับเรา แต่เราไม่อยากทำ ก็กลายเป็นว่าเราไม่ได้ทำมันในท้ายที่สุด เพราะว่าเราติดคิดช้าเนี่ยแหละครับ เพราะฉะนั้นเราต้องแบ่งแยกสองรูปแบบนี้ให้ออกก่อน เมื่อเราแบ่งแยกได้แล้ว เราจะสามารถวาง position การคิดของเราให้ดีมากยิ่งขึ้นครับ ซึ่งที่ผ่านมาเนี่ยในหลาย ๆ ครั้ง เรื่องที่โอมควรจะคิดเร็ว โอมดันไปเป็นคนที่คิดช้าซะอย่างนั้น เช่น บางครั้งเนี่ยเราต้องทำการล้างรถ เราต้องทำการล้างจาน ทำการกวาดหน้าบ้าน ทำงานบ้านทุกอย่าง แต่เราดันคิดช้าว่าต้องทำอะไรก่อน ทำอะไรเหนื่อยน้อยกว่า ต้องทำแบบไหนจะเร็วกว่า ต้องเดินไปตรงนั้น เก็บตรงนี้ จะต้องแบบไปทำตรงนั้น ทำตรงนี้ เราพยายามที่จะจัดโซน จัดฟังก์ชันในสิ่งที่เราต้องทำทั้งหมดนั้นอยู่แล้วแหละ แต่ว่าเราต้องคิดเพื่อให้ตัวเราเนี่ยสบายที่สุด เหนื่อยน้อยที่สุด และทำงานได้สำเร็จลุล่วงได้เร็วที่สุด ถามว่ามันเป็นเรื่องที่ดีไหม เป็นเรื่องที่ดีครับ แต่ มันทำให้ผมต้องเสียระยะเวลาในแต่ละครั้งไปกับการคิดในรูปแบบนี้ แล้วทำให้กลายเป็นคนที่ย้ำคิดย้ำทำ เป็นคนที่ได้หน้าลืมหลัง เช่นกำลังจะเดินไปรดน้ำต้นไม้ อ้าว เฮ้ย ลืมเปิดสายยางมั่ง อ้าว เฮ้ย ลืมไปกวาดพื้นก่อน เดี๋ยวใบไม้เปียก เดี๋ยวกวาดยากอีก กลายเป็นคนที่คิดซับคิดซ้อนไปเลย แล้วก็คิดวนๆ แล้วก็หาคำตอบให้กับตัวเองไม่ได้ นี่คือข้อเสียของการที่เราคิดช้าในเรื่องที่เราไม่ควรคิดครับ แล้วกลับกันพอเรื่องที่เราควรที่จะคิดให้ช้า เราถูก เซลล์คนหนึ่งเดินมาปิดการขายที่บ้านเราเพื่อให้เราทำการซื้ออะไรบางอย่าง แต่ทีนี้เราดันตัดสินใจซื้อด้วยอารมณ์ สุดท้ายแล้วเงินออกไปแล้ว พอกลับมานั่งทบทวนดีๆ เรากลับได้รับคำตอบว่าเออ เราไม่น่าเสียเงินซื้อไปเลยอะเพราะว่าซื้อไปแล้วก็ไม่ได้รับประโยชน์อะไร เกิดขึ้นมากับชีวิตเราเลย ซื้อไปก็ไม่ได้ส่งเสริมอะไรให้เราดีขึ้นเลย แต่เราเสียเงินไปแล้ว นั่นแหละครับ เพราะว่าเราคิดเร็วจนเกินไป เพราะฉะนั้นเราต้องแบ่งแยกกันให้ดี อะไรที่ควรคิดช้า สิ่งนั้นก็คือสิ่งที่มีผลกระทบต่อคุณในระยะยาว เช่น มีคนมาขอยืมเงินคุณ มีคนที่ต้องการจะให้คุณซื้ออะไรบางอย่างในมูลค่าที่สูง หรือนำผลประโยชน์มาหลอกล่อคุณไม่ว่าจะเป็นเชิงธุรกิจ เชิงการลงทุนหรือขอกู้ยืมเงิน หรือให้ดอกเบี้ยคุณ ทุกสิ่งทุกอย่างครับ ถ้าเป็นอะไรพวกนี้คุณควรจะคิดให้ช้าไต่ตองให้นานที่สุด หรือเป็นไปได้นำกลับมาคิดก่อน ไปสอบถามภรรยาคุณ ไปสอบถามสามีคุณ หรือสอบถามคนในครอบครัว สอบถามคุณพ่อคุณแม่ก่อน ก่อนที่จะตัดสินใจด้วยตัวของคุณเองเพียงคนเดียวนะครับ เช่น คุณไปห้าง คุณอยากได้สิ่งสิ่งนี้อยากได้มากเลย ถ้าคุณซื้อณเวลานั้นคุณก็เสียเงินทันทีครับ จบ คุณได้สินค้านั้นมา ซึ่งจริงๆแล้วมันอาจจะจำเป็นกับตัวคุณหรือไม่จำเป็นเลยก็ได้ เพราะว่าคุณก็อาจจะมีสินค้านั้นอยู่แล้ว หรือสินค้าใกล้เคียงที่อ่ามันเป็นเพียงแค่ความต้องการของคุณ แต่ถ้าคุณกลับมาบ้าน มาไตร่ตรองคิดทบทวนดูดีๆว่า มันสำคัญกับเราไหม เรามีมันแล้วมันจะช่วยอะไรเราบ้าง ถ้าหากว่ามันก็ไม่ได้มีอะไรเลยเพียงแค่ความอยากได้ของเราเท่านั้น ซึ่งพอระยะเวลาผ่านไป คุณไม่ได้เห็นมัน คุณไม่ได้สนใจมัน ความอยากได้ของคุณก็จะลดน้อยลง ลดน้อยลงไปเรื่อยๆ สุดท้ายคุณก็ไม่ได้อยากได้อะไรอยู่ดี นั่นแหละครับ คือผลประโยชน์ของการคิดช้า เพราะฉะนั้นถ้าอะไรก็ตามที่จะทำให้คุณสูญเสียเงินเป็นจำนวนมากแล้วมันไม่ได้เกิดผลประโยชน์กับคุณในอนาคต หรือว่ามันไม่ได้ทำให้ชีวิตคุณดีขึ้น คุณควรจะคิดให้รอบคอบ คิดให้ช้า อย่าใช้อารมณ์ในการตัดสินใจ แต่จงใช้เหตุผลและคิดทบทวนให้ถี่ถ้วนก่อนตัดสินใจ ตรงนี้จะช่วยได้เยอะมากๆครับ แล้วมาดูการคิดเร็วบ้างว่าการคิดเร็วเนี่ยมันทำให้คุณเนี่ยใช้ชีวิตได้ง่ายขึ้นนะ แล้วทำให้คุณเนี่ยประสบความสำเร็จได้รวดเร็วขึ้นด้วยนะครับ คือบางครั้งเนี่ยเรากำลังจะเริ่มทำอะไรบางอย่างเนี่ยเราคิดวางแผนและลงมือทำใช่ไหมครับ ซึ่งบางครั้งเนี่ยเราไปติดตรงวิธีการคิดแล้วก็วางแผนนี่แหละ คิดอยู่นั่นวางแผนอยู่นั่นแหละ ไม่ได้เริ่มสักที สุดท้ายก็ไปไม่ถึงฝั่งฝัน ไม่ได้เริ่มทำ ธุรกิจก็ไม่เกิดเงินก็ไม่มา ลูกค้าก็ไม่มี ไม่รู้จะทำอะไรอยู่เท่าเดิม เพราะมัวแต่คิดซับคิดซ้อนนั่นแหละคิดว่าลูกค้าจะมาซื้อเมื่อไหร่ คิดว่าใครจะมาซื้อ คิดว่าทำไปแล้วจะมีคนมองเราไม่ดีไหม คิดไปว่าทำไปแล้วเนี่ยจะมีคนมาดูถูกไหมถ้าเราทำไม่สำเร็จ เราคิดเยอะเกินไปครับ ซึ่งจริงๆแล้วถ้าเราลงมือทำเลย มันก็จะเป็นอะไรที่ง่ายมาก แล้วก็ค่อยๆทำไป เรียนรู้ไปกับมัน ฝึกฝนไปกับมันครับ แล้วก็อย่างเช่นการทำงานบ้านที่ผมเกริ่นมาก่อนหน้านี้ ซึ่งจริงๆแล้วถ้าเราคิดเร็วเนี่ย สมมุติเรามีงานบ้านอยู่สี่อย่างด้วยกัน ลงมือทำเลยครับ อะไรก็ได้ทำไปก่อนเลย หรือว่าถ้าคุณจะหยิบจับสิ่งของแล้วมือคุณมันเต็มละ คุณยกมันไม่ได้ก็ไม่เป็นไรครับ ก็หยิบยกเท่าที่ยกได้แล้วก็ หยิบเสร็จปุ๊บวางเสร็จปุ๊บก็เดินกลับมาหยิบอันใหม่ต่อหยิบมาเพิ่มหยิบมาเพิ่มแค่นี้เองครับเดี๋ยวมันก็จะครบทุกอย่างเองแล้วคุณก็จะหยิบจับทุกอย่างจัดเรียงให้มันเป็นระบบระเบียบเรียบร้อยเองเพราะว่าแค่ลงมือทำเดี๋ยวทุกอย่างมันก็จะดำเนินไปเรื่อยๆของมันเองเพราะงั้นให้พยายามฝึกคิดให้เร็วในการกระทำในชีวิตประจำวันในสิ่งง่ายๆเช่นทำงานบ้านการเดินการไปออกกำลังกายการซ้อมวิ่งหรือการที่เราจะลงมือทำงานอะไรบางอย่างที่เป็นงานง่ายๆหรืองานที่เป็นกิจวัตรประจำวันเป็นรูทีนที่เราทำเป็นประจำวันอยู่แล้วให้ฝึกคิดให้เร็วครับแล้วเราจะทำงานตรงนั้นน่ะได้มีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้นและเราจะเริ่มต้นทำอะไรบางอย่างตรงนั้นน่ะได้เร็วมากยิ่งขึ้นนี่เป็นข้อดีของการคิดเร็วกับการทำกิจวัตรประจำวันให้มันดูราบรื่นและงานมันก็จะโฟลว์ขึ้นคุณก็จะทำงานได้เร็วขึ้นแล้วก็มีเวลาว่างเหลือมากยิ่งขึ้นทำอะไรได้หลากหลายมากยิ่งขึ้นโดยการที่คุณคิดเร็วและลงมือทำในทันทีประสบความสำเร็จได้ง่ายขึ้นจากการที่คุณเป็นคนที่คิดเร็วตัดสินใจแบบรวดเร็วแล้วข้อดีของการคิดเร็วเนี่ยจะทำให้คุณเป็นคนที่เฉียบคมมากขึ้นคุณจะอ่านหนังสือได้ไวขึ้นครับคุณจะสรุปใจความสำคัญอะไรต่างๆเนี่ยได้รวดเร็วมากขึ้นแล้วก็เวลาคุณฟังใครพูดหรืออะไรต้องก็ตามที่คุณต้องใช้สมองในการประมวลผลเนี่ยคุณก็จะประมวลผลได้รวดเร็วขึ้นแล้วก็คิดเป็นระดับขั้นตอนคิดเป็น step หนึ่ง สอง สาม สี่และวิเคราะห์ออกมาด้วยเหตุและผลเนี่ยได้ง่ายมากยิ่งขึ้นจากการฝึกคิดเร็วครับวิธีการฝึกคิดเร็วนี่ง่ายมากๆครับลองเปิดหนังสือสักเล่มหนึ่งก็ได้แล้วคุณอ่านมันครับทีนี้อ่านอ่านอ่านเสร็จปุ๊บเนี่ยคุณพยายามประมวลผลให้รวดเร็วอ่านให้เร็วที่สุดแล้วก็สรุปให้เร็วที่สุดในแต่ละบทแต่ละบทแต่ละบทครับแต่ว่าทุกครั้งที่อ่านเนี่ยต้องอ่านให้รู้เรื่องด้วยนะครับแล้วก็ต้องตั้งใจอ่านกับมันจริงๆฝึกแบบนี้ไปเรื่อยๆช่วงแรกๆอาจจะยากอาจจะอึดอัดนิดหน่อยแต่ถ้าคุณทำมันจนชินแล้วคุณจะอ่านได้เร็วขึ้นคุณจะสรุปผลประมวลผลได้เร็วขึ้นครับแล้วก็สุดท้ายเนี่ยมันจะทำให้คุณเป็นคนที่คิดเป็นระบบแล้วก็มีระบบระเบียบในสมองคุณในการประมวลผลทำอะไรแต่ละอย่างคุณก็จะทำทุกสิ่งทุกอย่างในชีวิตประจำวันได้ง่ายและราบรื่นมากยิ่งขึ้นแล้วเชื่อไหมครับว่าคุณจะจัดเรียงความสัมพันธ์ของชีวิตของคุณนะไปได้ดีขึ้นแล้วก็เร็วมากๆเลยครับเรื่องนี้คือดีจริงๆนะคืออ่าผมเนี่ยได้ประสบพบเจอมากับตัวเองเพราะว่าที่ผ่านมาคิดช้าเกี่ยวกับการออกกำลังกายเช่นเช่นตื่นมาเนี่ยชอบหาเหตุผลตัวเองครับว่าขอเล่นโทรศัพท์ก่อนได้ไหมห้านาทีเดี๋ยวขอเดินไปอาบน้ำก่อนนะเดี๋ยวค่อยแต่งตัวนะเดี๋ยวขอแวะไปตรงนั้นทำตรงนี้ก่อนกว่าจะได้ไปออกกำลังกายเนี่ยผมเสียเวลาไปเป็นชั่วโมงชั่วโมงแบบเสียไปฟรีๆซึ่งจริงๆแล้วมันเป็นเรื่องที่แย่มากแต่พอกลับกันผมกลายเป็นคนที่คิดเร็วตื่นมาปุ๊บลุกไปอาบน้ำเลยแล้วก็ออกกำลังกายทันทีกลายเป็นว่าผมดำเนินชีวิตได้รวดเร็วมากยิ่งขึ้นครับกับการทำงานก็เหมือนกัน เวลาเราจะเริ่มทำงานเนี่ยบางครั้งผมจะต้องวางแผนคิดคำนวณทบทวนอยู่นั่นแหละทำให้ไม่เกิดงานสักทีแต่สุดท้ายแล้ว วางแผนเสร็จปุ๊บรีบทำเลยทำงานทันทีจบครับงานมันก็เสร็จเร็วขึ้นแล้วทุกอย่างมันก็โฟลว์มากยิ่งขึ้นนั่นแหละครับนี่คือเป็นอีกหนึ่งข้อดีของการคิดเร็วและก็วางแผนและลงมือทำทันทีวางแผนให้น้อยลงมือทำให้มากมันจะช่วยทำให้เราเนี่ยโฟลว์กับการทำงานมากยิ่งขึ้นครับทุกคนลองไปทำตามดูนะผมเชื่อว่าไม่มากก็น้อยจะช่วยให้ทุกคนเนี่ย เป็นคนที่ทำอะไรได้เร็วขึ้นแล้วก็ไปได้ไกลขึ้นครับสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ